นี่คือแม่เผือกของเราครับ ตอนนี้ก็อยากให้พี่โต้งคุยเลย อินบทนิดนึงเล่าเรื่องให้สนุกเลยนะ ว่าแม่เผือกตัวนี้เป็นยังไงมายังไงครับ
แม่เผือกตัวนี้เป็นลูกพายแก้วครับ
ครับ
พายแก้วก็อยู่กับ พี่อู๊ดนะพี่อู๊ดอุทัยฮะ
ครับ
ส่วนแม่เขาเนี่ยน่าจะเป็นสายอุทัย แล้วก็ควายตัวนี้แต่ก่อนเก่าน่าจะเป็นของชัยยันฟาร์มนะฮะ แล้วก็ ซื้อย้ายค่ายกันมาแต่ ที่น่าสนใจคือลูกเขาครับ
ชอบหลาล่าชอบ
ตัวลูกนี่
มันมีตัวเดียวอะ
ตัวนี้นี่
ไม่รู้ว่าเจ้าของจะแบ่งไหม
ตัวนี้นะ ตัวนี้เดี๋ยวเจอในสนามตอนนี้7 เดือนนะฮะต้องแทงเขาก่อนเพราะว่าถ้าใหญ่กว่านี้แทงยาก ตัวนี้เป็นลูกขุนพร้าว
ที่ประจำการอยู่นี่มาก่อน
ขุนพร้าวนี่
ไล่เลยไล่เลยครับ
ประวัติขุนพร้าวเหรอ ขุนพร้าวเป็นลูก
อินบทหน้ากล้องเลยแรงๆเลย
ขุนพร้าวนี่เป็นลูกสิงหากับแม่โชคแม่โชคนี่แม่ควายตำนานผมเลยนะ
ครับ ครับ
แม่โชคนี่ผมไปซื้อควายมาเนี่ย มาปุ๊บผมก็เลี้ยงจนมีลูก1 ตัว2 ตัวมีแต่ตัวผู้ ทีนี้ สมเกียรติเนี่ยไปบ้านผมเนี่ยไปเห็นแม่โชค
ครับ ครับ
ก็ไปตะเวนบอกให้เขามาซื้อแม่โชคให้หลายๆคนมาซื้อ ขอเอ่ยชื่อพี่ต่อก็ไปดูพี่ต่อก็ชอบพี่ต่อเขาใหญ่ก็ชอบ
ครับคุยหน้ากล้องคุยหน้ากล้อง
พี่ต่อก็บอกว่า เดี๋ยวผมมาดูใหม่ สมเกียรติไปกินเหล้าบ้านผมบอกว่าพี่แม่โชคนี่ขายผมเลยแต่ผมไม่มีตังค์นะแต่ผมหาตังค์มาซื้อชอบมากไปกินเหล้าอยู่2 คืนแล้วก็เอาเลยน้อง
ครับ
พอดีแฟนผมก็ แม่โชคมันเขายาวแกว่งไปแกว่งมาก็แล้วก็แบ่งน้องไป สมเกียรติว่าเอางี้กันพี่ ถ้าโตผู้อ่ะ พี่ขายว่า500,000ถ้ามีลูกตัวผู้อ่ะ
ครับ
ให้คลอดลูกก่อนนะ
อืม
ถ้ามีลูก ตัวเมียเนี่ย พี่ขาย600,000นะ
ครับ
ก็ต่างคนต่างแลกความคิดกัน
อ่า
เป็น19 ตุลาแม่โชคคลอด ตัวผู้ สมเกียรติไปเลยไปดูเลยอีกวันนึงไปดูพี่อีก10 กว่าวันเดี๋ยวผมมาเอา ก็เอาไปเลย
อ่าครับ
พอเอามาอยู่ที่พ่อมดมันคนละเรื่องเลยดิ พอมันคลอดมันก็ตัวใหญ่แล้วผมว่าลูกควายตัวนี้ใหญ่ไปแข้งขาดี
ครับ
พิลึกพิลั่นดอกเขาเนี่ยโอ้โหใหญ่กว่าเลน10 แม่งเอ้ยกูซวยแล้วไอ้ห่าตายแล้ว
ครับ
รับปากคำพูดไงคำพูดไงพูดไปแล้วเราคืนไม่ได้คำน้องอีก
เอา ครับ
เกียรติก็ไปเอารถไปเอาเลยทีนี้ไปเอาเนี่ย
ครับ
ก็ไปเอานี่คือตอนนั้นหุ้นกับจ่าแซม
ครับ
ไอ้แซมบอกว่าผมเลี้ยงเองเพราะว่า
อืม
ลักษณะมันดี
ครับ
เอาเพื่อนเอารุ่นน้องมาตำรวจไปคนหนึ่ง
ครับ
นี่เขาบอกวาสนาคนวาสนาควายควายยังไม่ลงรถเลย เขาแม่โชคฟัน <laughs> คิ้วแตก คิ้วแตก เกือบไม่ได้เป็นตำรวจคิ้วแตกไอ้นนบอกไม่คำไม่คูณผมไม่เอาแล้วนี่วาสนาคนวาสนาควาย
เออ ครับ
เลยต้องมาอยู่ที่สมเกียรติไง
อืม
เลี้ยงไม่ได้แล้วไม่เขาเรียกไม่คำไม่คูณในอีสานเนี่ย
ครับ
มาปั๊บก็
ครับ
มือดีมาเห็นนี่เซียนใหญ่มาเห็น
อ่า
พี่น้องกันขอแบ่งลูกตัวเดียว500,000ผมขายแม่ลูก500,000นะ
เออ
ผมขายแม่ลูก500,000
อ่า
แม่งซื้อลูกตัวเดียว500,000ทีนี้ ความ เข้าหูเสียต่อเขาใหญ่อะดิ
ครับ
มาซื้อแม่1,750,000วันเงินของผม500,000ไม่ซื้อ นี่พ่อเนี่ย
นี่ครับ เรื่องก็มีแต่ว่าอย่างนี้แหละก็ฉายายังไงนะครับ
พ่อมดไง
เออ
พ่อมดควายไทย ไม่ได้มั่วนะ
น้องอะไรนะครับนี่
เป็นควายสนาม
อันนี้น้องอะไรนะครับ
ยังไม่ตั้งชื่อเลย
ไม่ตั้งชื่อ กับแม่ความสูงเวทเท่าไหร่นะครับ
ก็ต้องมี155ครับแม่โชคนี่ให้ลูกมาตอนอยู่คอกนี่นะ
ครับ
สมเกียรติได้ลูกมาตัวหนึ่งได้เล่าให้ฟังเนี่ยไม่ใช่1,750,000สิได้ลูกฟรีตัวลูกก็ขายไปล้านอีก นี่ที่มาพ่อมดนะ